นั่นละ
แกล้งเหมือนแกล้งตรง
ยืนตรง ยืนตรง เออ หลังเออพอ หยอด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  หยุดลาหยุด เดี๋ยวกันนะ ทำความคุ้นเคยกับมันก่อน
หยุดพอลงอย่างเร็ว ก้มลง ก้มลงไป
รอไหมครับรอไหม
ก้มลง แล้ว
ลูกรักเสียโอ น้องอันดามัน พ่อไข่มุกขาว
มัน
พออยู่ขอควายบ้านโนนคุณ ส่งมอบให้อภิวัตฟาร์มเรียบร้อย
โทรศัพท์เป็น
โอ้สมพ่อเราซื้อละแม่
แม่ลูกเบิ้มพันล้าน
แม่เป็นลูกเบิ้มพันล้าน นี่แหละครับควายงามสายประกวดอ่ะ เบิ้งดากเบิ้งดากเบิ้งดาก เลี้ยมตัวนี่บ่
แต่ฟังจะเบิ้งอย่างไร
ก็อยากบอกอยู่ขันว่าเลี้ยมตัวนี่ ดากงามขนาด
ไปผม
มันเราสิเอาเสียมบ่นี่ คนจูงกันรอควายกันงาม เข้ากันปานยัง เจ้าวะ